สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eazycal ติว Calculus มหาลัยนะคะ และสำหรับวันนี้นะลูกสิ่งที่เราจะมาติวกัน เราจะมาดูเรื่องนี้ค่ะ เรื่องของการเช็คกราฟเว้าบนเว้าล่างนะฮะ หลายคนอาจจะถามพี่ว่าพี่ เว้าบนเว้าล่างคืออะไรนะฮะ พี่อยากให้น้องสังเกตง่ายๆอย่างนี้ค่ะ ว่าถ้าเกิดกราฟของน้องเป็นกราฟเว้าบนเมื่อไหร่นะครับ เวลาน้องลากเส้นสัมผัสเส้นโค้งขึ้นมาปุ๊บ กราฟของน้องต้องเป็นไงลูก กราฟของน้องต้องอยู่ข้างบน เห็นไหม อย่างเช่นเนี่ยน้องมีกราฟเงี้ยใช่ไหมฮะ พอน้องลากเส้นสัมผัสเส้นโค้งปุ๊บนะฮะ กราฟเป็นไงครับ กราฟอยู่ข้างบน อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเว้าบน หรือก็คืออะไรลูก convex ทันพี่นะ ในขณะที่คำว่าเว้าล่าง คำว่าเว้าล่างคืองี้ค่ะ ตรงข้ามเลย ก็คือเวลาน้องลากเส้นสัมผัสเส้นโค้งมาปุ๊บ กราฟของน้องเป็นไงครับ กราฟของน้องอยู่ข้างล่างเส้นสัมผัสนะฮะ ถ้ากราฟของน้องอยู่ข้างล่างเส้นสัมผัสเขาเรียกว่าอะไรลูก เขาเรียกว่าเว้าล่าง โอเคไหมคะ ฉะนั้นสรุปนะลูก กราฟเว้าบนก็คืออะไรครับ ก็คือกราฟอยู่บนเส้นสัมผัสนะฮะ กราฟเว้าล่างก็คืออะไรลูก ก็คือกราฟอยู่ล่างเส้นสัมผัส โอเคไหมคะ แล้วพอน้องรู้จักเว้าบนเว้าล่างปุ๊บนะครับ ก่อนที่เราจะไปเช็คกันนะฮะ ก่อนที่เราจะไปเช็คกันว่าเฮ้ย เว้าบนเว้าล่างเช็คยังไง พี่อยากให้น้องดูตัวอย่างข้อนี้ก่อนลูก ดูตัวอย่างข้อนี้ก่อนนะฮะ ถ้าสมมุติ สมมุตินะลูก พี่บอกว่านะฮะ พี่บอกว่าพี่มีกราฟเป็นรูปนี้นะฮะ พี่มีกราฟเป็นรูปนี้ชวบอ่า มีกราฟเป็นรูปนี้นะฮะ พี่ถามว่าช่วงไหนเว้าบน ช่วงไหนเว้าล่าง อ่า ช่วงไหนเว้าบน ช่วงไหนเว้าล่าง น้องตอบได้ไหม ตอบได้ใช่ไหมฮะ น้องก็ดูเลยค่ะ ช่วงแรก ช่วงแรกก็คือช่วงนี้นะฮะ เราดูช่วงนี้ก่อน ช่วงนี้เวลาน้องลากเส้นสัมผัสขึ้นมาเนี่ยนะฮะ น้องลากเส้นสัมผัส กราฟขึ้นมาเลยปุ๊บนะฮะ ปรากฏว่ากราฟเป็นไงฮะ กราฟอยู่ข้างบนเส้นสัมผัส เห็นไหม แล้วพอกราฟอยู่บนเส้นสัมผัส ฉะนั้นเราจะบอกได้ทันทีค่ะว่าตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรจ๊ะ เขาเรียกว่าเว้าบน โอเคไหมฮะ หรือถ้าเกิดน้องมาดูฝั่งนี้ น้องมาดูฝั่งนี้เนี่ย น้องเห็นไหมกราฟเป็นไงฮะ กราฟอยู่บนเส้นสัมผัสใช่ไหม พอพี่ลากเส้นสัมผัสขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ลากเส้นสัมผัสขึ้นมาปุ๊บ กราฟเป็นไงฮะ กราฟอยู่บนเส้นสัมผัส ฉะนั้นไอ้ตัวนี้เขาก็เรียกว่าอะไรเหมือนกันลูก เรียกว่าเว้าบนเหมือนกัน ทันพี่นะฮะ ในขณะที่ถ้าเกิดน้องมาดูช่วงนี้เนี่ย น้องมาดูช่วงที่สองนะฮะ เวลาพี่ลากเส้นสัมผัสขึ้นมาเนี่ย ลากเส้นสัมผัสขึ้นมาปุ๊บ ปรากฏว่ากราฟเป็นไงลูก กราฟอยู่ล่างเส้นสัมผัสนะฮะ พอกราฟอยู่ล่างเส้นสัมผัสไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรที่รัก เว้าล่างใช่ไหมฮะ เหมือนกัน ถ้าเกิดน้องมาดูตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ลากเส้นสัมผัสขึ้นมา กราฟเป็นไงลูก กราฟอยู่ล่างเส้นสัมผัสนะฮะ ฉะนั้นตัวนี้เขาก็เรียกว่าอะไรเหมือนกันฮะ เขาเรียกว่าเว้าล่างเหมือนกัน โอเคไหม ฉะนั้นสรุปนะลูก สรุปหลักการดูเว้าบนเว้าล่าง ง่ายๆเลยค่ะ ให้น้องลากเส้นสัมผัสขึ้นมานะฮะ ถ้ากราฟตั้งอยู่บนเส้นสัมผัสเขาเรียกเว้าบนนะครับ ถ้ากราฟอยู่ใต้เส้นสัมผัสเขาเรียกว่าอะไรลูก เขาเรียกว่าเว้าล่าง โอเคไหมฮะ แล้วพอน้องรู้จักเว้าบน น้องรู้จักเว้าล่างนะครับ คำถามถัดมาคือนี้เลย เฮ้ย แล้วเราจะเช็คได้ยังไงใช่ไหมฮะ เราจะเช็คได้ยังไงว่ากราฟของเราเนี่ยเว้าบนเว้าล่างนะฮะ แน่นอนที่สุดถ้าเกิดน้องวาดกราฟได้นะ ทุกคนก็เป็นไงลูก น้องก็เช็คได้อยู่แล้วไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดสมมติโจทย์ให้สมการมาเนาะ ให้สมการความสัมพันธ์ระหว่าง y กับ x มา แล้วโจทย์ไม่ให้กราฟมานะฮะ เราจะไปวาดกราฟก็กระไรอยู่นะฮะ บางทีมันวาดไม่ได้นะครับ แม้แต่พี่พี่ก็วาดไม่ได้เหมือนกัน ฉะนั้นน้องต้องเป็นไงลูก น้องต้องเช็คให้เป็นนะฮะ แล้วหลักการเช็คเว้าบนเว้าล่าง พี่บอกเลยง่ายมากนะครับ พี่อยากให้น้องดูตรงนี้ค่ะ ถ้ากราฟของน้องเป็นกราฟเว้าบนเมื่อไหร่ กราฟของน้องเว้าบนเมื่อไหร่ น้องจะสังเกตเห็นทันทีว่า slope ของกราฟ slope ของกราฟเป็นไงลูก เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มองใช่ไหมใช่ป่ะเนี่ย น้องดูจุดนี้ จุดนี้ slope คืออะไรคะ slope คือตัวนี้นะ น้องเดินมาจุดนี้ slope เป็นไงลูก อ้าว slope ชันขึ้นใช่ไหม น้องเดินมาจุดนี้ slope เป็นไงฮะ slope ชันขึ้น มองออกใช่ป่ะฉะนั้นน้องเห็นทันทีนะลูกว่าเนี่ย ถ้าเกิดกราฟเป็นกราฟเว้าบนนะฮะ slope ของเราเป็นไงคะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มองออกใช่ป่ะ บางคนจะถามว่าพี่ เอ้า แล้วถ้าเกิดเป็นรูปซ้ายมือล่ะ อ่า เป็นรูปซ้ายมือ slope เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันไหม พี่บอกเลยค่ะ รูปซ้ายมือ slope ก็เป็นไงลูก slope ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะสมมติน้องดูตรงนี้ ตรงนี้เป็นไงลูก slope เป็นไงฮะ ติดลบอย่างแรง ใช่ไหมไอ้ตัวเนี้ยเดินลงเขาก็คือ slope ติดลบใช่ไหมไอ้นี่เป็นไงลูก เออ เดินลงเขาอย่างชัน slope ติดลบอย่างแรงใช่ไหมฮะ แล้วพอน้องขยับมาอีกนิดนึง เนี่ยขยับมาอีกนิดนึง slope เป็นไงลูก อ่า slope ติดลบน้อยลงใช่ไหมฮะ หรือน้องขยับมาอีกนิดนึงเนี่ย น้องขยับมาอีกนิดนึงปุ๊บ slope เป็นไงลูก อ่า slope ก็ติดลบน้อยลง มองออกใช่ไหมฉะนั้นน้องจะเห็นทันทีค่ะว่าเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟเป็นกราฟเว้าบน กราฟเป็นกราฟเว้าบน น้องจะเห็นทันทีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรลูก slope ของกราฟ slope ของกราฟจะเป็นไงคะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่า เขียนเครื่องหมายบวกเดี๋ยวสับสน เอางี้ว่า ถ้าเป็นกราฟเว้าบนนะครับ slope ของน้องเป็นไงคะ slope ของน้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ แล้วพอ slope ของน้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แสดงว่าอะไรลูก แสดงว่าการเปลี่ยนแปลงของ slope นะฮะ การเปลี่ยนแปลงของ slope เทียบกับการเปลี่ยนแปลงของ x ต้องเป็นไงคะ ต้องมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือมากกว่าศูนย์ จริงปะทันพี่ไหม แล้วพอการเปลี่ยนแปลงของ slope มากกว่าศูนย์ นั่นหมายความว่าไงลูก เออ นั่นหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงของ slope นะฮะ เทียบกับ x ต้องเป็นไงจ๊ะ ต้องมากกว่าศูนย์ ทันพี่ไหม แล้วพอน้องเขียนสมการนี้ได้ปุ๊บ เสร็จแล้วค่ะ เพราะว่า slope slope ของเรา slope ของเราก็คืออะไรคะ การเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x นั่นเอง ทันพี่ไหม โอเคนะฮะ ฉะนั้นสรุปค่ะลูก สรุปนะฮะ อ่า เดี๋ยวพี่ขอย้ายตรงนี้ก่อน อ่ะ สรุปตรงนี้แล้วกันนะฮะ ฉันสรุปเลยค่ะลูก สรุป ถ้ากราฟเป็นกราฟเว้าบน กราฟเป็นกราฟเว้าบนนะฮะ การเปลี่ยนแปลงของ slope นะฮะ เทียบกับ x ต้องเป็นไงลูก มากกว่าศูนย์นะฮะ แล้วพอการเปลี่ยนแปลงของ slope มากกว่าศูนย์เนี่ย น้องดูซ้ายมือค่ะ ซ้ายมือก็คืออะไรลูก อ่า ซ้ายมือมันก็คืออะไรคะ diff สองครั้งของ y จริงไหม diff ของ dy by dx เทียบกับ x มันก็คืออะไรฮะ เออ มันก็คืออนุพันธ์อันดับสอง ทันพี่นะจ๊ะ น้องก็จึงสรุปได้ทันทีค่ะว่าเนี่ย ถ้ากราฟของเรานะฮะ ถ้ากราฟของเราเป็นกราฟเว้าบนนะฮะ น้องจำไว้เลยค่ะ d square y by dx square ต้องเป็นไงลูก มากกว่าศูนย์จริงไหม เพราะว่า slope เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทันนะฮะ ในขณะที่ในขณะที่กราฟเว้าล่าง กราฟเว้าล่างนะครับ กราฟเว้าล่างก็เป็นไงลูก ตรงข้ามเลยนะฮะ เพราะสมมติน้องมีกราฟเว้าล่างนี้ น้องทุกคนมองออกใช่ไหมลูกว่า slope ของกราฟเนี่ย slope ของกราฟเป็นไงฮะ ลดลงเรื่อยๆ จริงปะ slope ของกราฟลดลงเรื่อยๆนะฮะ หรือน้องจะมาดูฝั่งนี้ น้องก็เห็นทันทีว่า slope ของกราฟเป็นไงลูก เออ slope ของกราฟติดลบหนักขึ้นใช่ไหม นั่นก็คือ slope ของกราฟเป็นไงฮะ ลดลงเรื่อยๆ มองออกเนอะฉะนั้นน้องจะทันทีค่ะว่าเนี่ยถ้ากราฟของเราเป็นกราฟเว้าล่าง กราฟของเราเป็นกราฟเว้าล่าง น้องจำไว้เลยว่า slope ของเราเป็นไงฮะ slope ของเราจะลดลงเรื่อยๆนะครับ แล้วพอ slope ของเราลดลงเรื่อยๆ นั่นหมายความว่าไงลูก นั่นหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงของ slope นะครับ เทียบกับ x ตัวนี้ต้องเป็นไงฮะ น้อยกว่าศูนย์จริงปะลดลงก็คืออะไรลูก ติดลบ ทันพี่ไหม แล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บ น้องได้ตรงนี้ปุ๊บ เนี่ย น้องทำเหมือนเดิมเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงของ slope เทียบกับ x มันก็คืออะไรฮะ มันก็คือ d slope นะฮะ เทียบกับอะไรลูก เทียบกับ dx ใช่ไหม แล้ว d slope เทียบกับ dx e slope ก็คืออะไรคะ e slope ก็คือ dy by dx เหมือนเดิม ทันนะจ๊ะ โอเคเนอะแล้วพอน้องได้ตรงนี้ปั๊บเนี่ย น้องเห็นทันทีค่ะเหมือนเดิม ไอ้ตัวนี้ก็คืออะไรคะ อนุพันธ์อันดับสอง ทันพี่ไหมฉะนั้นน้องจะทันทีค่ะว่าเนี่ย ถ้ากราฟของเรานะครับ ถ้ากราฟของเราเป็นกราฟเว้าล่างนะครับ d square y by dx square ตัวนี้ก็ต้องเป็นไงจ๊ะ ตัวนี้ก็ต้องน้อยกว่าศูนย์นะฮะ ตัวนี้ก็ต้องน้อยกว่าศูนย์จบนะ น้องก็ได้อันนี้เป็นข้อสรุปนะฮะ ฉะนั้นถ้าเราจะเช็คกราฟเว้าบนเว้าล่างสรุปเลยนะ พี่บอกเลยค่ะ น้องเช็คจากอะไรลูก เออ น้องเช็คจากนี่ค่ะ เช็คจากอนุพันธ์อันดับสองนะครับ ถ้ามันมากกว่าศูนย์ก็คืออะไรฮะ ก็คือเว้าบน ถ้ามันน้อยกว่าศูนย์ก็คืออะไรลูก ก็คือเว้าล่าง ทันพี่ไหม โอเคนะครับ แล้วพอเราพูดอย่างนี้ปุ๊บ น้องหลายคนอาจจะบอกว่า เฮ้ยพี่ ขอตัวอย่างได้ไหมนะฮะ ขอตัวอย่างได้ไหม จะได้เห็นภาพไปเลยชัดๆนะฮะ ได้ค่ะลูก น้องลองมาดูตัวอย่างข้อนี้กันนะ มาดูตัวอย่างข้อนี้กันนะฮะ สมมุติพี่บอกว่า พี่บอกว่า พี่มี y นะครับ เท่ากับ สอง เอ็กซ์ กำลังสาม ลบ เก้า เอ็กซ์ กำลังสอง แล้วก็บวก สิบสอง เอ็กซ์ โอเคไหม พี่บอกว่า เออ ฟังก์ชันของพี่เป็นตัวนี้นะครับ พี่ถามว่า พี่ถามว่าช่วงที่กราฟนะครับ เป็นกราฟเว้าบนนะฮะ หรือกราฟเว้าล่างนะครับ จะอยู่ที่ช่วงไหนบ้าง โอเคไหม จะอยู่ที่ช่วงไหนบ้างนะคะ แล้วพอพี่จะเช็คว่าเนี่ย ช่วงที่เป็นกราฟเว้าบนกับช่วงที่เป็นกราฟเว้าล่างอยู่ช่วงไหนบ้าง น้องเช็คได้ไหม เช็คได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟของเราเป็นเว้าบนนะฮะ น้องจำได้เนอะว่า d square y by dx square ตัวนี้ต้องเป็นไง มากกว่าศูนย์นะครับ เว้าบน slope ต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ ในขณะที่ช่วงที่เป็นเว้าล่าง ช่วงเป็นเว้าล่าง d square y by dx square ตัวนี้ต้องเป็นไงลูก น้อยกว่าศูนย์นะครับ เว้าล่าง slope ต้องเป็นไงฮะ ลดลงเรื่อยๆ ทันพี่ไหม แล้วพอน้องตั้งหลังนี้ปุ๊บ น้องดูโจทย์เลยฮะ น้องมี y เป็นตัวนี้เนี่ย น้องมี y เป็นตัวนี้นะฮะ แล้วพอน้องมี y เป็นตัวนี้ปุ๊บ น้องหา d square y by dx square ได้ไหมจ๊ะ หาได้ใช่ไหมฮะ น้องแค่ diff กี่ครั้งลูก diff สองครั้ง มองออกใช่ไหมฉะนั้นน้องก็ลงมือเลยค่ะ เนี่ย เริ่มจากสิ่งที่โจทย์ให้มาจากลูก y เท่ากับเลยนะ สอง เอ็กซ์ กำลังสามลบ เก้า เอ็กซ์ กำลังสองบวก สิบสอง เอ็กซ์ ใช่ไหมฮะ พอน้อง diff ครั้งที่หนึ่งเนี่ย diff ครั้งที่หนึ่งน้องก็ diff พัวเข้าไปเลยนะฮะ แล้วพอน้อง diff เข้าไป diff เป็นไงลูก diff กระจายบวกได้ใช่ไหม diff กระจายบวกลบได้นะครับ น้องก็จัดการ diff ตัวแรกเลยลูก diff สอง เอ็กซ์ กำลังสาม diff สอง เอ็กซ์ กำลังสามได้อะไรจ๊ะ หก เอ็กซ์ กำลังสองใช่ไหมฮะสามตบลงมาสองคูณสามเป็นหกเนอะเลขชี้กำลังลดลงไปหนึ่ง สามลบหนึ่งก็เหลือสองนะครับ ในขณะที่ diff ตัวที่สองค่ะลูก diff ตัวที่สอง diff เก้า เอ็กซ์ กำลังสองก็ได้อะไรจ๊ะ สิบแปด เอ็กซ์ ใช่ไหมฮะสองตบลงมาเลขชี้กำลังลดลงไปหนึ่งนะครับ แล้วก็ diff ตัวสุดท้าย diff สิบสอง เอ็กซ์ ได้อะไรลูก ได้สิบสอง ทันพี่ไหมไอ้นี่ก็คืออะไรฮะ ไอ้นี่ก็คือ diff ครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วพอ diff ครั้งที่หนึ่งปุ๊บอย่าเพิ่งจบค่ะลูก เช็คว่าบนเว้าล่างน้องต้อง diff กี่ครั้งนะ diff สองครั้งใช่ไหมฮะ ฉะนั้นน้องก็เป็นไงลูก อ่า น้องก็ diff เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ น้องก็เอา dy by dx มา diff อีกครั้งหนึ่ง พูดง่ายคือเอาตัวเนี้ยมา diff อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วพอน้อง diff อีกครั้งหนึ่งปุ๊บ น้องก็เหมือนเดิมค่ะ diff เป็นไงลูก กระจายบวกลบได้นะครับ น้องก็ลงมือเลย diff ตัวแรก diff หก เอ็กซ์ กำลังสองได้อะไรครับ สิบสอง เอ็กซ์ นะครับ เลขชี้กำลังตบลงมาใช่ไหมหกคูณสองเป็นสิบสองนะครับ เสร็จแล้วเลขชี้กำลังลดลงไปหนึ่ง สองลบหนึ่งก็เหลือหนึ่ง ทันพี่นะฮะ แล้วก็ diff ตัวที่สองค่ะลูก diff สิบแปด เอ็กซ์ diff สิบแปด เอ็กซ์ ได้อะไรคะ ก็ได้สิบแปด ทันไหม โอเคเนอะฉะนั้นน้องเจนทีค่ะว่าเฮ้ย อนุพันธ์อันดับสอง อนุพันธ์อันดับสองคือตัวนี้นะฮะ แล้วพอน้องได้อนุพันธ์อันดับสองเป็นตัวนี้ปุ๊บ น้องจะเช็คว่าเนี่ยสรุปแล้วช่วงไหนเว้าบนช่วงไหนเว้าล่างเช็คได้ยัง เช็คได้แล้วนะครับ เพราะอะไรจ๊ะ เพราะช่วงที่เป็นเว้าบน อ่ะพี่เขียนก่อน ช่วงที่เป็นเว้าบน นะช่วงที่เป็นเว้าบน d square y by dx square ตัวนี้ต้องเป็นไง มากกว่าศูนย์ใช่ไหมฮะ และ d square y by dx square มากกว่าศูนย์แสดงว่าอะไรลูก แสดงว่า สิบสอง x ลบ สิบแปด ต้องเป็นไงคะ ต้องมากกว่าศูนย์จริงไหมฉะนั้นน้องเจ้นทีค่ะว่าช่วงที่เป็นเว้าบนก็คือช่วงที่ x เป็นไงลูก มากกว่า สิบแปดส่วนสิบสอง คิดทันพี่เนาะ สิบแปด ย้ายไปบวกใช่ไหมฮะ สิบสอง ย้ายไปหาร ฉะนั้น x มากกว่า สิบแปดส่วนสิบสอง นะฮะ แล้วพอน้องใช้ หก ตัด ใช้ หก ตัด หก สาม สิบแปด หก สอง สิบสอง นะฮะ ฉะนั้นน้องก็ตอบได้ทันทีค่ะว่าเนี่ย ถ้า x มากกว่า สามส่วนสอง เมื่อไหร่ กราฟเราเป็นไงคะ เว้าบนนะฮะ กราฟเราเว้าบนนะ ในขณะที่เว้าล่างค่ะลูก ในขณะที่เว้าล่างนะครับ เว้าล่าง อ่ะ เว้าล่างนะฮะ ถามว่าเว้าล่าง เว้าล่างอยู่ช่วงไหน เว้าล่างอยู่ช่วงไหนตอบได้ไหม ตอบได้นะครับ น้องก็เป็นไงจ๊ะ เออ น้องก็คิดเหมือนเดิมใช่ไหมช่วงเว้าล่างก็คืออะไรลูก ช่วงที่ d square y by dx square น้อยกว่าศูนย์นะฮะ ฉะนั้นน้องก็ลงมือเลยค่ะ เว้าล่าง เว้าล่าง ก็คือช่วงที่ d square y นะฮะ by dx square เป็นไงจ๊ะ น้อยกว่าศูนย์ใช่ไหมฮะ แล้ว ed square y by dx square diff สองครั้งเราหาได้แล้วเป็นเท่าไหร่คะ สิบสอง x ลบสิบแปด ใช่ไหมจ๊ะ ฉะนั้นน้องเจ้นทีค่ะ เป็น สิบสอง x ลบสิบแปด เป็นไงคะ น้อยกว่าศูนย์นะครับ แล้วพอน้องย้ายข้างปุ๊บ น้องได้ x เป็นไงลูก x น้อยกว่า สิบแปดส่วนสิบสอง คิดทันพี่เนาะ น้องย้ายลบไปบวกย้าย สิบสอง ไปหารนะครับ แล้วพอเอาหกตัด เอาหกตัดเนี่ยน้องได้เท่าไหร่ลูก เออ สามส่วนสอง เก่งมาก น้องได้ สามส่วนสอง ทันนะฮะ ฉะนั้นสรุปเลยค่ะลูก สรุปเลยเนี่ย พอเราหาช่วงเว้าบนเว้าล่างเสร็จปุ๊บ ถามว่า ถามว่ากราฟช่วงไหนเป็นกราฟเว้าบน กราฟช่วงไหนเป็นกราฟเว้าล่างนะครับ จุดแบ่งคือจุดอะไรฮะ คือจุด x เท่ากับ สามส่วนสอง ทันพี่ไหม แล้วพอน้องมีช่วงเนี้ย ช่วงที่ x มากกว่า สามส่วนสอง อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือเว้าบน ใช่ไหมฮะ แล้วเว้าบน เว้าบน กราฟก็เป็นไงลูก กราฟก็น่าจะเป็นลักษณะอย่างนี้ พี่ไม่รู้หรอกเป็นยังไง พี่รู้แต่ว่ามันเว้าบน ใช่ไหมฮะ ในขณะที่ x น้อยกว่า สามส่วนสอง กราฟเป็นไงลูก กราฟเว้าล่างนะฮะ กราฟเว้าล่างก็คือกราฟที่มีลักษณะนี้ ทันพี่นะฮะ โอเคเนาะ ฉะนั้นสรุปค่ะลูก สรุปปั๊บ สรุปเลยเนาะ การเช็ค การเช็คกราฟเว้าบน เว้าล่าง น้องเช็คง่ายๆจากอะไรฮะ เออ น้องเช็คง่ายๆจากอนุพันธ์อันดับสองนะครับ ถ้ามันมากกว่าศูนย์น้องก็ตอบได้เลยว่ามันเว้าบน ถ้ามันน้อยกว่าศูนย์น้องก็ตอบได้ทันทีว่ามันเป็นไงลูก เว้าล่าง